เวลาโยมโกรธอย่าเลี้ยงความโกรธไว้นานผูกโกรธมันเดือนนี้ก็ไม่หายปีนี้ก็ไม่หายชาตินี้คงไม่หายเผาผีก็ยังไม่หายก็ผูกโกรธกันไปอย่างนั้นใช่ไหม ต้องรีบละความเพลิน และคนที่กำลังได้รับผลของความโกรธนั้นคือใคร คือตัวเราเอง โยมทราบไหมว่าทุกอารมณ์ที่เรากำลังคิดอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าภพคือที่เกิดของจิต และนั่นคือจิตที่เรากำลังยึดถือไปตั้งอาศัยอยู่ในอารมณ์อันเป็นอกุศลนั้นแล้ว และอารมณ์อันเป็นอกุศลนั้นเป็นภพอันเป็นอบายทุกติวินิบาตนรก พระองค์จึงบอกทุกคนต้องรีบทิ้งความคิดอกุศลให้ไวที่สุด เหมือนกำลังมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าของเรา เธอต้องใช้ฉันทะ ความพอใจ วายามะคือความเพียรอุตสาหะคือความพยายามอุโสละหีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับ ความเพียรอย่างแรงกล้าอปปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะ เต็มที่เลยเพื่อละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน ฉันใดก็ฉันนั้น พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ วิญญาณหรือจิตเราไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้วทุกครั้งที่โยมคิดนึกเรื่องอะไรก็ตาม นี่เป็นสัจจะความจริงที่ทุกคนมีกันหมดเลยและทุกคนไม่รู้หรอกว่าทุกคนกำลังได้พบอันเป็นอบายต่อวันเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านครั้ง จึงไม่สงสัยว่าทำไมผู้เจ้าบอกว่า หลังจากมนุษย์ตายแล้วมนุษย์ส่วนใหญ่จะไปเกิดในอบายทุกติวินิบาตนรก ที่เหลือมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดาอีกเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับผืนดินในมหาปฐพี เปอร์เซ็นต์น้อยมาก มีคนเคยเทียบก็ได้ประมาณ10ยกกำลังลบ24ถ้าคิดว่าดินปลายเล็บนั้นหนักเท่ากับ1กิโลเทียบกับผืนดินในมหาปฐพีทั้งโลก เปอร์เซ็นต์น้อยมากโยม ดังนั้นถ้าผู้เจ้าตรัสรู้จริง มีความรู้อันประเสริฐจริงที่ตรัสมา 2,000 กว่าปีเป็นเรื่องจริงเรื่องนี้น่าคิด เพราะคติของพวกเรากำลังไปสู่อบายทุกติวินิบาตนรก